สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน เรื่องเล่าจากว่าที่ร้อยโทดิลก ศิริวัลลภ ล่ามภาษามลายูประจำพระองค์ เรื่อง เสด็จทรงแก้ปัญหา ณ บึงบัวบากง
ใน วันหนึ่ง ของปี 2527 ผมได้ตามเสด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และพระพันปีหลวงไปยังบึงบัวบากงอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส เพื่อจะไปดู ความสวยงามของบึงบัวบากงแล้วก็ไปแก้ปัญหาที่ชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนจากบึงบัวบากงเหมือนกัน ในฤดูน้ำท่วมฉะนั้นในปี 2529 พระองค์ท่านก็รับสั่งให้รัชกาลที่ 10 เสด็จไปดูแลและก็หาทางแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนผมก็ตามเสด็จพระองค์ท่านด้วยทีนี้ตอนที่จะขึ้นเรือเรือมันเล็กอยู่ได้4คนแต่มีคนหลายคนพระองค์ท่านก็เรียกผมคุณดิลกมานั่งกับเรานั่งเรือนี้ผมทูลว่าผมไม่มีข้าพเจ้าไม่มีความรู้เกี่ยวกับคลองนี้ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นผู้ใหญ่บ้านไม่เจ้าค่ะบอกเอาผู้ใหญ่บ้านก็ได้มาผู้ใหญ่บ้านมา แต่ผู้ว่าก็เลยบอกว่าคุณดิลกมานั่งกับเรือของข้าพเจ้าก็ได้ รัชกาลที่ 10รับสั่งว่าไม่ต้องดิลกมานั่งกับเรานี่แหละ ก็เลยได้เรือก็ได้ออกลุงนุชคนพายเรือก็พายไปเรื่อยๆ พอ สักพักหนึ่งรัชกาลที่ 10รับสั่งว่า ทหารเอาไม้พายให้เรา มาหน่อยที่เราจะพาย เพราะว่า ลุงแก่แล้ว <laughs> พายช้าท่านต้องการที่จะดูให้มันเยอะเพราะบึงมันกว้างท่านก็พายไอ้ตอนที่พายเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนั่งพายแต่ตอนที่ท่านยืนเนี่ยโอ้โหผมใจหวิวเลยหัวใจแทบจะขาดผมกลัวเรือมันพลิกคว่ำ เนี่ยตอนขึ้นบนบกเนี่ยผมทูลท่านว่าผมตอนนั้นหายใจไม่คล่อง <laughs> แต่บอกไม่ใช่น่ากลัวอะไรเลย ท่านไปศึกษาดูและแก้ไขปัญหาได้ตกได้สำเร็จเพราะคือว่าพอ ไปขุดคูขุดอุโมงค์ให้มันกว้างให้มันยาวแล้วก็ระบายน้ำได้เยอะแล้วทำประตูระบายน้ำ ในฤดูแล้งก็ปิดประตูเสียแล้วจะได้เอาน้ำนี่มาทำในด้านการเกษตรก็ทำได้ถูกต้องสมบูรณ์สามารถแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนได้เนี่ยเป็นประชาชนทำให้ประชาชนมีความสุขเป็นผลงานฝีมือของรัชกาลที่ 10โดยแท้เลย